สวัสดีครับคุณลูกค้าวันนี้ผมจะมาขอนำเสนอตัว BZ106 นะครับเป็นเครื่องเลื่อยสายพานตัดไม้ขนาด 10 นิ้วนะครับผมมอเตอร์เนี่ยอยู่ขนาด 375 วัตต์ผ่าไม้หนาเนี่ยได้ขนาด 5 นิ้วแต่ผมแนะนำนะพี่นะสัก 4 นิ้วมันก็น่าจะพอละนะครับใบเลื่อยเนี่ยมาอยู่ที่ขนาดไซส์ 3 หุนนะครับ6ฟันนิ้วเหมาะสำหรับพวกตัดโค้งตัดตรงก็ได้ไหมตัดได้แต่ว่าแนะนำถ้าเกิดจะตัดตรงเนี่ยก็เปลี่ยนใบเลื่อยเป็นไซส์ขนาด 5 หุนเดี๋ยวผมมาเปิดดูเครื่องให้นะครับเครื่องก็จะทำงานประมาณนี้ นะครับผมไอตัวนี้ผมบอกก่อนคือตัวนี้เอาไว้ปรับระยะการขึ้นลงของตัวมูเล่นะฮะขึ้นลงเวลาเราจะเปลี่ยนใบเลื่อยเนี่ยก็เปลี่ยนไม่ยากเราก็ปรับตัวนี้ลงนะครับมูเล่ตัวนี้ก็จะลงมาแล้วเราก็ถอดตัวสายพานนี้ออกนะครับทั้งสองด้านแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตัวดูดฝุ่นนะครับที่ก็สามารถใส่ jointer เข้ามาได้นะครับขนาด 2 นิ้วนะครับผมนะฮะ ส่วนตัวหน้าโต๊ะนะอยู่ที่ขนาด 340 มิลนะครับหรือ 34 เซนนะครับเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสให้พี่นะแล้วตรงนี้เรามีตัวประคองนะครับหมูประคองไม้นะฮะแล้วก็เราก็จะมีตัวดันไม้เข้าไปนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองตัดให้ดูนะฮะก็ตัดไม่ยากเลย ต่อไปนะครับ นี่นะครับตัดออกมาก็ตรงพอสมควรนะครับพี่นะโต๊ะตัวนี้เราสามารถปรับระดับ 45 องศาได้นะครับเราก็ขันเกลียวนี้ออกนะฮะ นี่มันก็ขึ้นมาปุ๊บเราก็ปรับนี่ นะฮะจะ20 30 45 ได้หมดเลยนะครับผมแต่ส่วนใหญ่เขาก็ตัดตรงกันนะพี่นะครับผมส่วนเครื่องเลื่อยสายพานตัวนี้นะฮะเราสามารถเปลี่ยนใบเลื่อยได้ด้วยนะครับอย่างแรกเนี่ยที่ผมจะให้ดูตัวนี้เป็นใบเลื่อยตัดเหล็กขนาดเป็นฟันละเอียดนะครับ10/12 ฟันนะฮะเราก็ใส่ตัวนี้ไปเครื่องตัวนี้ก็สามารถตัดเหล็กได้เหล็กแผ่นขนาดก็อย่าให้เกิน 1 มิลประมาณนี้นะครับส่วนตัวนี้เป็นใบเลื่อยขนาด6ขุนนะครับเป็นฟันหยาบนะครับก็เหมาะสำหรับเอาไว้ตัดตรง สมมุติเราตัดตรงไม้ยาวๆอย่างเงี้ยเราก็จะแนะนำว่าให้ใช้ขนาดใบที่กว้างขึ้นนะครับผมอย่างนั้นก็ตามนี้ครับเครื่องเลื่อยส่วนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดูเครื่องขัดกระดาษทรายสายพานกันต่อไปเรามาดูเครื่องขัดกระดาษทรายสายพานนะครับอันนี้เป็นเครื่องขัดกระดาษทรายแบบแนวตั้งนะฮะเส้นผ่าศูนย์กลางของตัวสายพานเนี่ยขนาด 1 นิ้วนะครับรุ่นนี้รุ่น SB120 นะครับผมนะฮะขนาดความเร็วของมอเตอร์เนี่ย 2,950 รอบเป็นรอบเร็วนะครับขนาดมอเตอร์ก็ 300 วัตต์ไฟ 2 สายเสียบปลั๊กไฟบ้านใช้งานได้เลยนะครับข้อดีของตัวนี้คือตัวโต๊ะตัวนี้เนี่ยเราก็ปรับ 45 ได้นะครับผม นี่ นะฮะ ส่วนตัวนี้นะครับเราก็ปรับได้เช่นกันนะฮะนี่เราแค่หมุนตัวนี้เข้า นะครับ ครับ ก็อยู่นะฮะ นะครับมันจะมีตัวจานองศาให้เราด้วยข้อดีของตัวนี้อีกอันหนึ่งคือมีตัวท่อดูดขนาด 2 นิ้วเหมือนกันแล้วก็จะไปต่อเครื่องดูดฝุ่นได้นะฮะเดี๋ยวผมลองใช้เครื่องให้ดูนะฮะนี่นะฮะเนี่ยเราก็เอาง่ายๆเลยนะครับ ข้อดีของตัวนี้อีกอันหนึ่งนะครับสายพานเนี่ยมันสามารถยืดหยุ่นได้เข้าโค้งอ่ะก็จะดีมากเลยครับพี่ เนี่ยฮะนะมันจะเข้าโค้งเข้าอะไรอย่างนี้ก็สะดวกกว่า นะครับ แต่ผมก็ไม่ค่อยเป็นนะพี่นะเนี่ยก็ลองดู เนี่ยในการเข้าโค้งอะไรก็ง่ายกว่าเครื่องขัดกระดาษทรายทั่วๆไปนะครับ ข้อดีของตัวนี้คือสามารถสั่งซื้อตัวกระดาษทรายขัดเหล็กได้เหมือนกันนะครับสมมุติว่าลูกค้าเนี่ยจะไปขัดเหล็กหรือว่าไปขัดชิ้นส่วนที่มันเป็นเหล็กหรืออลูมิเนียมพวกนี้แล้วก็ซื้อตัวกระดาษทรายขัดเหล็กไปเพิ่มนะครับส่วนใหญ่ตัวนี้เนี่ยคนเอาไปขัดพวกด้ามมีดอะไรกันเยอะนะครับลองดูก็ฝากเครื่องตัวนี้ไปด้วยนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งตัวนี้ก็งานหนักหน่อยนะครับจะเป็นรุ่น SB46 นะครับผมขนาดสายพานเนี่ยอยู่ที่ขนาด4นิ้วนะครับความยาว36นิ้วกระดาษทรายกลมอยู่ที่ขนาด6นิ้วนะครับผมนะฮะวิธีการเปลี่ยนสายพานก็ง่ายๆเราแค่ปลดตรงนี้ออกเข้าออกแค่นั้นเองนะครับสายพานก็จะออกแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องให้ดูนะครับ นี่ก็เสียงเงียบกว่านะฮะตัวนี้ขนาดมอเตอร์ก็375วัตต์นะครับก็ใช้งานง่ายนะครับมีตัวกาดบังให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ถูเข้าไป เนี่ยก็ใช้งานง่ายไม่ยากเลยนะครับความเร็วรอบของมันอยู่ที่ 1,450 รอบนะครับจะเป็นรอบธรรมดานะครับตัวนี้นะฮะข้อดีของตัวนี้คือเราก็มีกระดาษทรายสายพานขัดเหล็กเหมือนกันนะครับเราก็สามารถเปลี่ยนได้ขัดเหล็กได้เหมือนกันนะครับผมก็ใช้งานได้ดีเลยครับตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับทุกบ้านนะครับผมก็ฝากเครื่อง3ตัวนี้ไว้ด้วยนะครับพี่ขอบคุณนะครับ